จริงๆก็พูดไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะไล่อีกรอบเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำมาให้สไลด์นี้ท่านเอาไปใช้ต่อได้ ก็จะเป็นการสรุปความคืบหน้า จริงๆดิฉันเองไม่ได้รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง เพราะว่าดูเรื่องผู้บริโภค แล้วก็อย่างที่บอกไม่ค่อยมีความรู้เรื่องดิจิทัล แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องพิจารณา ก็ต้องพยายามศึกษาหาความรู้เหมือนกันนะคะ แต่หลักๆ ดร.นที ซึ่งเขาเป็นประธาน ท่านเป็นวิศวกรด้วยก็จะเป็นคนดูภาพรวมของเรื่องนี้นะคะ เรื่องทีวีดิจิทัล แต่วันนี้ก็จะพยายามสรุปประเด็น ทีวีดิจิทัลและผลประโยชน์สำหรับภาคประชาชน แล้วก็ท่านอาจจะได้เห็นเงื่อนเวลานะคะ ท่านก็อันนี้คือนโยบายเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลนะคะ เมื่อกี้ที่ฉันพูดถึงแผนแม่บทไปแล้ว กฎหมายบังคับว่าก่อนจะทำอะไรต้องมีแผนแม่บท ซึ่งโหวตผ่านกันไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่หลายเรื่องเห็นตรงกัน แต่มีประเด็นเรื่องคืนคลื่นที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้คือเห็นไม่ตรงกันนะคะ ก็โหวตกันเป็นข้างมากข้างน้อย แต่มันก็ประกาศใช้แล้วนะคะ มีหกยุทธศาสตร์ แล้วมียุทธศาสตร์หนึ่งเนี่ยก็พูดถึงเรื่องต้องเริ่มมีการรับส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ในระบบดิจิทัลภายใน สี่ ปีนะคะ นับตั้งแต่วันที่แผนแม่บทมีผลบังคับใช้ ก็ตั้งแต่เมษาปีนี้ก็เริ่มเริ่มนับนับถอยหลังกันได้นะคะ อ่า อ่า เนี่ยแหละค่ะ ก็มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งดูเรื่องการวางแผนเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิทัลนะคะ นี่คืองานที่ทำไปนะคะ ก็คือว่าในปีนี้ก็ได้มีการจัดทำแผนปรับเปลี่ยนสู่ดิจิทัลนะคะ ทำ แล้วก็วางแผนไว้ว่า ปลายปีนี้เนี่ย ไม่ทันแล้วนะคะ ตอนแรก <laughs> เราวางว่าสิงหานะคะ แต่ว่าปลายปีนี้จะมีการออกร่างประกาศอะไรที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานและเครือข่ายที่ได้พูดเมื่อกี้ค่ะ คือเราจะออกใบอนุญาตเกี่ยวกับคนจะทำสนามบินก่อน ทำสถานีรถไฟก่อน ซึ่งน่าจะมีการประมูลกันหรืออะไรกัน วางไว้ถ้าปลายปีนี้ไม่ทันก็คงต้องต้นปีหน้า แต่ว่าร่างประกาศมันก็ออกมาแล้วที่ผ่านไปนะคะ แล้วก็เราจะมีการวางแผนไว้ เราจะออกใบอนุญาตกิจการบริการสาธารณะก่อนนะคะ อย่างที่บอกทีวีดิจิทัลเนี่ยก็ต้องมีทั้งแบบบริการสาธารณะธุรกิจแล้วก็ชุมชน สาธารณะจะเริ่มก่อนนะคะ ซึ่งก็ได้ข่าวว่าสถานีอย่างไทย พี บี เอส อะไรก็มีความสนใจจะมาขอหรืออะไร อันนี้ก็อีก อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นดิจิทัลก็ต้องดูว่ามันเป็นยังไงรายละเอียดการ การจัดสรรยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่คือวางไว้ก็คือปลายปีนี้จะเริ่มให้มีการออกใบอนุญาตทีวีดิจิทัลสาธารณะนะคะ แต่ส่วนสัดส่วนจะมีกี่ช่องอะไรยังไง อันนี้ยังไม่ได้สรุปนะคะ เพราะเขากำลังทำงานกันอยู่ที่สำนักงาน ถ้าคืบหน้ายังไงเดี๋ยวก็คงจะได้ชี้แจงท่านต่อไป แล้วก็ประมาณปีหน้านะคะ หลังจากที่เตรียมเรื่องการประมูลออกแบบสูตรการประมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ประมาณปลายปีหน้าคงได้มีการออกใบอนุญาต ดิจิทัลธุรกิจซึ่งกว่าจะถึงวันนั้นได้เนี่ย เนี่ยค่ะ มันคงต้องมีการถกเถียงกันใหญ่หลายยกเรื่องสูตรการประมูลเหมือนที่เถียงกันเรื่องสูตร สามจี เนี่ยนะคะ ว่าจะตั้งราคาตั้งต้นเท่าไหร่ จะกี่ร้อยล้าน จะถูกหรือแพง ถ้าคิดถูก เอ๊ะ จะเอื้อเอกชนไหม ถ้าคิดแพงอ่ะ รายเล็กจะแข่งได้ไหม มันก็จะมีสองมุมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็ต้องหาจุดลงตัวกันนะคะ และเงื่อนไขการประมูลจะบังคับเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคไหมอะไรไหมเนี่ย ก็จะต้องวางนะคะ ต่อไปมันก็จะมีท่านดูได้ทางมือถือ mobile ที วี ด้วยที่เป็นดิจิตอล แต่อันนี้ก็คือยังยังไม่เร็วๆนี้ก็ต้องต้อง คิดกันอะไรต่อมีอะไรก็ประมาณปีสชอีกท่านหนึ่งซึ่งอาจารย์ธวัชชัยซึ่งท่านดูแลเรื่องการแข่งขันด้านเศรษฐศาสตร์ท่านก็ต้องไปออกแบบการประมูลหรืออะไรออกมาที่จะทำให้ไม่เกิดการผูกขาดเป็นต้นนะคะ อันนี้ อยู่ในเอกสารนะคะ ก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีก็ได้รับรู้แล้วนะคะ มีการเลือกระบบ ดี บี บี ที ทู นะคะ ท่านอย่าถามว่า ดี บี บี ที ทู มันคืออะไรยังไงนะคะ เพราะว่าจะตอบยาก แต่มันคือระบบหนึ่งที่ใช้กันในยุโรปตอนนี้เป็นระบบใหม่นะคะ เป็นมาตรฐานทางเทคโนโลยีอะไรที่เราจะเอามาใช้ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ร่างประกาศต่างๆก็เนี่ยค่ะ มีร่างประกาศเรื่องเปลี่ยนการมาตรฐานทางเทคนิคสำหรับทีวีดิจิตอลภาคพื้นดิน มาตรฐานเครื่องรับส่งหรือกล่องนะคะ แผนความถี่วิทยุอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ แผนความถี่วิทยุอันนี้จะสำคัญ ท่านต้องช่วยดูด้วย แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็นวิศวะนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็คือหลักเกณฑ์โครงข่ายการใช้ร่วมกัน ก็คือเสาเสาอากาศที่ใช้ร่วมกัน นะคะ คำนิยามสั้นๆของวิทยุโทรทัศน์ดิจิทัลคืออะไร ก็คือการส่งภาพและเสียงโดยสัญญาณดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ภาพและเสียงคมชัด สามารถส่งข้อมูลได้มากกว่าระบบอนาล็อกในหนึ่งช่องสัญญาณ คุณภาพเสียงดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของดิจิทัลนะคะ แต่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ มันจะเป็น simulcasting นะคะ ก็คือว่าในระหว่างที่เราออกอากาศดิจิทัลในคลื่นใหม่ เสาใหม่เนี่ย เราก็ยังไม่ยกเลิกอนาล็อกนะคะ มันเหมือนคู่ขนานกันไป เมื่อถึงจุดหนึ่งก็จะยุติอันหนึ่ง แล้วก็เขาเรียกว่า switch off นะคะ ภาษา analog switch off ก็คือการจะยุติดิจิตอลนะคะ digital switch over ก็คือการแบบ เป็นดิจิตอลโดยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีอนาล็อกอีกแล้ว อันนี้ก็ในอเมริกาใช้เวลามากกว่า สิบ ปีนะคะ ในอังกฤษในอะไรเขาก็ใช้เวลากว่า สิบ ปี เพราะเขาเริ่มต้นตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะ เราเพิ่งเริ่ม เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเราจะเปลี่ยนทั้งหมดภายในในกี่ปี มันต้องดูครัวเรือนด้วย เพราะว่าถ้าบ้านไหนยังไม่มีทีวีเครื่องรับดิจิตอลแล้วเรายุติอนาล็อกในบ้านนั้นจะเดือดร้อนนะคะ จะดูกันไม่ได้อีกต่อไป ทีนี้ปัญหาการจะซื้อกล่องแจกทุกบ้านก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้บางคนก็อยู่คอนโดอยู่อะไรต่อมีอะไร จะมารับแจกกันยังไงอะไรเงี้ย โอ้โห จะเป็นงานอลหม่านในอนาคต ที่ที่กสทช.จะต้องเจอนะคะ ค่ะ อย่างที่ได้เรียนไปนะคะว่าจริงๆการออกอากาศในระบบดิจิทัลเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียกว่าเป็นดิจิทัลดาวเทียมนะคะ หรือว่า ดี วี บี เอส เนี่ยก็คือเป็นดิจิทัลผ่านดาวเทียมถ้าท่านรับ พี เอส ไอ นะคะ ท่านรับ True Vision อะไรพวกนี้มันเป็นดิจิทัลอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเคเบิล ท่านรับเคเบิลทีวี แต่เคเบิลทีวีนี่ก็มีอนาล็อกกับดิจิทัลนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าต่างจังหวัดตอนนี้เป็นอนาล็อกอยู่ พวกเคเบิลอนาล็อกเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก ตอนนี้เขาก็ต้องรีบปรับตัว เพราะต่อไปคนรับดิจิตอลดาวเทียมมีดิจิตอลอะไรแล้วเนี่ยอนาล็อกจะเชยเคเบิลนะคะเขาจะไม่มีคนดูแล้วเขาก็จะเขาจะอาจจะขาดทุนเขาอาจจะแบบปิดกิจการได้ ตอนนี้สมาคมเคเบิลเขามีการรวมตัวกันนะคะเป็นเครือข่ายอันนึงเนี่ยเพื่อจะเหมือนกับหาลงทุนแล้วก็ปรับตัวเองเป็นดิจิตอลเหมือนกันเพราะเคเบิลมันก็มีอนาล็อกกับดิจิตอลนะคะนี่ถ้าเขายังรายไหนยังเป็นอนาล็อกอย่างเดียวเขาจะตกขบวนเพราะว่าไม่อยู่กับคนอื่นไม่ได้ถ้าเป็นดิจิตอลแพลตฟอร์มเดียวกันหมดเนี่ยมันอาจจะแบบรับจากดาวเทียมรับจากทีวีดิจิตอลภาคภาคพื้นดินได้ ถ้าถ้าถ้ายังอนาล็อกก็ยังรับไม่ได้นะคะแต่สิ่งที่เราพูดกันวันนี้ก็คือระบบดิจิทัลภาคพื้นดินหรือ ดี วี บี ที นะคะซึ่งอาเซียนเนี่ยกำหนดให้ใช้เนี่ย ระบบเนี้ยระบบยุโรปเนี่ยนะคะเมื่อหนึ่งมีนาห้าห้าส่วนของไทยเนี่ยมติครม.รับรองมติของกสทช.เนี่ยนะคะยี่สิบพฤษภาก็ถือว่าไล่ๆกับมติของอาเซียนระบบ ดี วี บี ที ทู เป็นระบบของยุโรปนะคะซึ่งมันมีระบบสี่ระบบที่แข่งกันคือระบบอเมริการะบบจีนระบบญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ระบบยุโรปนะคะแต่เราเลือกใช้ยุโรปเพราะว่าส่วนหนึ่งอาเซียนส่วนใหญ่ใช้ยุโรปมันจะได้เหมือนกันหมดทั้งภูมิภาคนะคะแล้วก็ต่อไปมีเราซื้อทีวีเครื่องเราเราก็รับเนื้อหาจากลาวจากพม่าได้เพราะว่ามันมันคือเครื่องอุปกรณ์เดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะประเทศไทยเรารับรองไปแล้วนะคะ ดี วี บี ที ทู ตอนนี้มีธุรกิจเขาก็ไวค่ะพยายามจะนำเข้าอุปกรณ์เกี่ยวกับ ดี วี ที ทู แล้วแต่ยังเข้าไม่ได้ค้างอยู่ศุลกากรถ้าเข้ามาก็คือจะถูกดำเนินคดีเพราะว่าต้องได้รับอนุญาตจากกสทช.ก่อนตอนนี้เรายังกันไว้ยังไม่ให้เข้าเพราะเข้ามาก็ยังใช้อะไรไม่ได้เพราะยังไม่ได้มีการนับหนึ่งให้ใบอนุญาตในการออกอากาศแต่เมื่อไหร่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วการนำเข้าพวกนี้จะเข้ามาอย่างถูกกฎหมายแล้วก็จะเริ่มเยอะนะคะแต่ตอนนี้ถ้าท่านไป แถวคลองถมหรืออะไรท่านก็อาจจะยังพอเห็นบ้าง <laughs> มันก็เริ่มมี มีมีลักลอบออกกันไปแต่ปิดไปแล้วอุปกรณ์อะไรเนี้ยมีแล้วเพราะว่าของแบบนี้มันไวมากในตลาดนะคะต่อไปมันก็คงจะมีอุปกรณ์จากจีนอะไรมาราคามันก็จะถูกลงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานทางเทคนิคค่ะ เอ็มปง เอ็มเปก อะไรนะคะนี่ก็อธิบายยากแต่ท่านจะดูภาพชัดขึ้นเหมือนกับทีวีแบบเดิมนะคะและถ้า เอส ดี เนี่ย High Definition เนี่ยก็จะชัดมากถึงขั้นว่าเห็นสิวฝ้าอะไรกันทีเดียวนะคะถ้าถ้าออกทีวีนะคะ อ่ะทีนี้ภาคประชาชนจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของทีวีดิจิตอลได้อย่างไรนะคะกฎหมายก็รับรองเรื่องสิทธิในการใช้คลื่นความถี่อยู่แล้วคลื่นความถี่เป็นทรัพยากรสาธารณะนะคะสิทธิในการประกอบกิจการสิทธิในการติดตั้งอุปกรณ์นะคะอ่ามันจะแบ่งประเภทธุรกิจสาธารณะชุมชนโดยหลักการเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์อยู่แล้วแต่เนื่องจากคลื่นความถี่มันก็มีจำกัดประชาชนกลุ่มไหนจะมีสิทธิ์เนี่ยแหละเป็นเรื่องที่จะต้องไปถกเถียงกันในอนาคตนะคะแม้ว่าเราอาจจะมีร้อยช่องห้าสิบช่องแต่ถ้าทุกคนต้องการใช้ก็อาจจะไม่พออยู่ดีกสช.ก็เป็นกรรมการกลางจะให้ใครไม่ให้ใครก็ไปว่ากันในอนาคตนะคะ โดยหลักทุกคนมีสิทธิ์แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ได้เพราะว่ามันก็มีจำกัดอยู่ดีนะคะแต่นี่คือประเภทประกอบกิจการก็จะเป็นธุรกิจสาธารณะชุมชน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะคะหรือจะเพิ่มกว่านั้นหรืออะไรก็ตามแต่ ความจำเป็นหรือว่านโยบายของบอร์ดที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ผลกระทบเชิงบวกต่อผู้บริโภคสังคมและเศรษฐกิจก็คือหนึ่งผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นจะมีช่องมากขึ้นนะคะเกิดประสิทธิภาพในการใช้ความถี่มากขึ้นนะคะลดความเหลื่อมล้ำของข้อมูลข่าวสารเพราะเมื่อไหร่มันเป็นดิจิทัลแล้วเนี่ยบางทีมันง่ายบางอันอาจจะลิงก์กับอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตทีวีนะคะมันก็เข้าอินเทอร์เน็ตได้อะไรได้ด้วยนะคะแล้วก็รองรับการให้บริการโทรทัศน์ท้องถิ่นหรือชุมชนได้มากขึ้นเช่นส่วนกลางมีสามสิบช่องที่เชียงรายเองอาจจะมีช่องของตัวเองเชียงใหม่มีช่องของตัวเองกระจายเป็นช่องย่อยๆอะไรแบบนี้เชิงเทคโนโลยีมันก็ทำได้คือคนกรุงเทพไม่ได้ดูดูเฉพาะคนแถบนี้อะไรแบบนี้มันก็ทำได้แต่แล้วมันจะมีกองทุนสื่อสร้างสรรค์เอาเงินไปใช้นี่กองทุนสื่อสร้างสรรค์เนี่ยภาคประชาชนก็อยากจะมีส่วนร่วมแต่ตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมเขาก็ร่างกฎหมายอันนึงบอกว่าคนที่จะมาบริหารจัดการสื่อสร้างสรรค์ต้องเป็นกระทรวงวัฒนธรรม ก็ทะเลาะกันอยู่ระหว่างว่าใครจะมาใช้ตรงนี้ถ้าท่านเห็นข่าวซึ่งอันนี้การตัดสินใจนี้จะไม่ได้อยู่ที่กสทชนะคะอยู่ที่สภาเพราะว่าเขามองว่ามันต้องออกเป็นพระราชบัญญัติหน้าที่การออกพระราชบัญญัติเป็นหน้าที่ของสภากสทชไม่มีอำนาจอันนี้ก็เป็นเรื่องเงินที่จะเข้ามาแต่งานแรกที่กสทชจะต้องทำเนี่ยเราต้องเร่งให้มีการประมูลก่อนถ้าไม่มีการประมูลจะไม่มีตังค์อันนี้เข้ามานะคะแล้วก็ได้เงินจากการประมูลก็จะเป็นเงินกองทุนมาช่วยสื่อสาธารณะกับสื่อชุมชนแล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมก็จะเน้นจากเก็บจากภาคธุรกิจมาเป็นเงินเดือนดิฉันเนี่ยแหละค่ะซึ่งก็ยังเถียงกันอยู่ว่าจะจ่ายเงินเดือนเท่าไหร่ <laughs> รัฐบาลครม.ก็ยังไม่เคาะมากน้อยอะไรก็เถียงกันไปแล้วก็ปัญหาวุ่นวายนะคะแต่ว่าโดยความเห็นของดิฉันคิดว่าตอนนี้เงินที่มีอยู่เนี่ยมากพอสมควรถ้าบริหารจัดการที่ดีมันไม่ได้น้อยหรอกค่ะแล้วมันสามารถเหลือมาสนับสนุนภาคประชาชนได้แต่แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดยากนะคะเอ่อเรื่องงบประมาณเรื่องเงินเรื่องทองพูดเมื่อไหร่ก็ทะเลาะกันเมื่อนั้น <laughs> แต่ท่านต้องช่วยจับตาอีกเพราะว่าเดี๋ยวปลายปีนี้ก็งบประมาณจะสิ้นสุดกำลังจะมีการวางกรอบงบประมาณปีหน้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บางทีสังคมก็ไม่ค่อยรู้พูดออกมาแล้วบางทีมันก็เป็นเรื่องเข้าใจยาก แต่ว่าแต่ว่าโดยสรุปก็คือว่า โดยหลักเนี่ย ภาคประชาชนเนี่ยควรจะ มีต้นทุนน้อยที่สุดในการทำตรงนี้เพราะว่ารัฐบอกให้ออกแบบกองทุนแต่ว่าก็ขึ้นอยู่ว่ากองทุนนี้เงินจะมากแค่ไหน แล้วมันจะได้ทั่วถึงไหมมันจะพอไหมถ้าไม่พอแล้วจะทำยังไงจะเป็นข้ออ้างว่าทำไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเงินยังไม่มีเข้ามาอะไรหรือเงินมันถูกแบ่งไว้ที่ตรงโน้นตรงนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องสู้กันอีกนะคะอีกอีกอีกปีระยะยาวนะคะแต่ว่าโดยหลักการแล้ว เอ่อฟรีมันก็คงไม่มีอะไรฟรีในโลกแต่มันไม่ควรจะต้องเป็นภาระของภาคชุมชนและประชาชนที่ใช้มากเกินไป เอ่อเพราะไม่งั้นเขาก็จะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของต้นทุนทั้งสิ้นนะคะกฎหมายถึงบอกให้มีกองทุนแต่กองทุนนี้มันก็หอมหวานทุกคนก็อยากจะใช้อะค่ะ <laughs> ก็ต้องไปสู้กันอีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งตอบท่านไปแล้วนะคะ เรื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ประกอบกิจการ ท่านต้องไปดูในตารางอีกทีหนึ่งแผนตารางยังยังยังไม่เห็นชัดมากนะคะ งบประมาณก็จะมาจากกองทุนที่จะมาจากการประมูลคลื่น ซึ่งคิดว่าปีหน้าจะได้นะคะ แล้วก็เห็นท่านก็ต้องช่วยรณรงค์ว่าคลื่นชุมชนเมื่อไปใช้คลื่นไอ้อินฟราเนี่ยรถไฟเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นภาระมาก ไม่งั้นมันก็จะเป็นต้นทุนควรจะเป็นบริการสาธารณะ ควรจะไปเก็บแต่เฉพาะธุรกิจหรืออะไร อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดที่จะต้องสู้กันนะคะ ส่วนเรื่องของทวงคืน ทวงคืนไอ้ อุปกรณ์หรือไม่เนี่ย อันนี้เป็นข้อพิพาทเรื่องฝั่งโทรคมอยู่ แคท กับ ที โอ ที อ่าเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะชวนเศร้าไม่อยากพูดให้ท่านเครียด <laughs> คืออย่างนี้ คืออ่าเรื่องโทรคมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันเศร้ามาก พูดแล้วกสทช.ก็แกคงแก้ปัญหาได้ไม่ได้มากนักหรือเปล่าไม่แน่ใจ ที่ผ่านมาระบบสัมปทานเนี่ยนะคะ กรมบัญชีโทรเลขจัดสรรคลื่นให้ ที โอ ที กับ แคท นะคะ เป็นรัฐ เพราะว่าตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยการจัดสรรคลื่นไม่มีภาคประชาชนไม่มีสิทธิ์นะคะ นี่เป็นยุคสมัยแรกของกสทช.ที่กำลังจะมีการจัดสรรคลื่นให้กับองค์กรที่ไม่ใช่รัฐ ที่ผ่านมามีแต่รัฐเท่านั้นที่มีสิทธิ์ใช้คลื่นความถี่ แต่ทุกท่านก็ปฏิวัตินะคะ ที่ทำกันทุกวันนี้คือปฏิวัติโดยยึดยึดคลื่นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว สิบปีที่แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลย คนใช้คลื่นต้องเป็นรัฐทุกวิทุกประเภทนะคะ วิทยุวอวิทยุอะไรทุกอย่างต้องเป็นรัฐเท่านั้น แต่ตอนนี้มิติสังคมไทยเปลี่ยนไปหมดแล้ว ทุกคน <laughs> ทำคลื่นของตัวเองได้นะคะ กสทช.ก็ต้องมาพัฒนาตัวเองตามสิ่งที่เปลี่ยนไป ตอนนี้เราก็ต้องมีใบอนุญาตให้ภาคประชาชนธุรกิจอะไรก็ว่ากัน แต่ในอดีตมีแต่รัฐเท่านั้น โทรคมเนี่ยเขาถึงเอาไปให้ ที โอ ที กับ แคท และ ที โอ ที กับ แคท เอาไปเองก็ทำไม่ได้ ก็เลยต้องไปให้สัมปทานเอกชนนะคะ ซึ่งเป็นการตัดสินใจของพรรคการของการเมืองในเวลานั้น อย่างคลื่น ที โอ ที ก็เอาไปให้ เอ ไอ เอส ที่เราทราบกันนะคะ เลยเป็นเหตุให้ให้ท่านอดีตนายกเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาก็เป็นเพราะว่าท่านมีวิสัยทัศน์ในช่วงนั้น <laughs> เป็นช่วงที่ยังไม่มีการแข่งขันนะคะ ก็คือเอาสัมปทานไปแล้วก็ลงทุนมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ทีเนี้ย มาอยู่ยุคกสทชเนี่ยกำลังจะเป็นยุคเปลี่ยนนะคะ การประมูล สามจี ที่ท่านเห็นว่า กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยที่เอกชนกำลังจะประมูลนะคะ ถ้าเขาประมูลได้ต้นทุนก็จะต่ำกว่าค่าสัมปทานมากนะคะ และถ้าเขาประมูลได้เขาก็จะอาจจะทิ้งสัมปทานเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นคลื่นเนี่ยตอนนี้เถียงกันว่าคลื่นจะกลับไปที่ ที โอ ที หรือ แคท หรือกลับมาที่กสทช.ประมูลใหม่ นั่นประเด็นเรื่องหนึ่งของเรื่องคลื่นนะคะ ส่วนเรื่องเสาทั้งหลายเนี่ยท่านเข้าใจถูกเสาส่งเนี่ยมันเป็นสัญญาร่วมกันงาน มุมหนึ่งมันเป็นทรัพย์สินของรัฐ เพราะว่าร่วมกันงาน แต่ตอนนี้เอกชนก็ไม่คืนนะคะ <laughs> ยังฟ้องกันอยู่ เพราะว่าเขาจะใช้เสาเนี่ยเป็นฐานเดิมในการทำ สามจี ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดนะคะ ไม่งั้นเขาต้องลงทุนวางเสาใหม่เงินจะมหาศาล เพราะฉะนั้น คือถ้าอยากให้ดิฉันพูดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยดิฉันก็ต้องวิพากษ์ว่ารัฐวิสาหกิจเราที่ผ่านมาก็ทำงานค่อนข้าง ใครมีญาติทำงานองค์การโทรศัพท์ไหมคะ คือถ้าต้องพูดตรงไปตรงมาเนี่ยรัฐวิสาหกิจเมืองไทยก็ทำงานอ่อนแอนะคะ คือเราอย่างอ่อนแอมากจนทำให้เอกชนเนี่ย เขาเติบโตอ่ะ ทุกท่านไม่มีบ้านใครมีโทรศัพท์บ้านบ้างยกมือ มีแต่น้อยมากและนานมากถูกไหมคะ บ้านดิฉันเนี่ยที่สุราษฎร์น่ะเพิ่งติดโทรศัพท์บ้านตอนเป็นสาวแล้วอะคือสมัยก่อนมันติดยากมากจนสุดท้ายเราไปใช้มือถือกันหมด แล้วก็แทบไม่มีใครใช้โทรศัพท์บ้านเงินมันก็ไปที่เอกชนหมดนะคะ แต่ระบบสัมปทานเงินเนี่ยมันยังมาแบ่งมากับรัฐวิสาหกิจ แต่การมาแบ่งเนี่ยเป็นค่าตกเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วข้อเสีย ข้อเสียคือมันก็ทำให้รัฐวิสาหกิจไม่มีแรงขับในการจะทำธุรกิจของตัวเอง เพราะว่าได้ตังค์จากค่าสัมปทานเป็นค่าตอบแทนเป็นโบนัสถูกไหมคะ รัฐวิสาหกิจก็สบายๆ แต่ตอนเนี้ยระบบกำลังจะเปลี่ยนก็คือว่าสรุปฟันธงก็คือว่าต่อไปจะไม่มีระบบสัมปทานแล้ว เอกชนจะได้รับใบอนุญาตจากการประมูลคลื่นจากกสทช เขาเป็นอิสระจากแคทกับ ที โอ ที แล้วนะคะ เงินเงินทั้งหมดเขาจะเสียค่าประมูลก้อนเดียวที่มีการเถียงกันว่าต้นทุนจะน้อยเนี่ย หลังจากนั้นกำไรทุกอย่างที่เขาทำก็เป็นรายได้ของเขา ไม่ต้องแบ่งให้รัฐเหมือนตอนแบ่งให้แคทกับ ที โอ ที เอ่อ แล้วถ้าเขาไม่คืนเสาอะไรต่างๆด้วยเนี่ย ถามว่าแคทกับทีแทบจะล้มละลายนะคะ คือหนึ่ง คือตัวคุณจะไม่ได้รายได้จากเอกชนอีกต่อไป กับสอง ถ้าคุณไม่ได้เสาที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินมา คุณจะแข่งกับเอกชนคุณก็จะเจ๊งนะคะ ที่ผ่านมาแคทกับ ที โอ ที เนี่ยโตไม่ได้เพราะว่าการเมืองมักจะ มีปัญหาตลอดลักษณะในการที่จะเอื้อเอกชนถ้าพูดตรงไปตรงมา คือมันเสือบาดจระเข้ค่ะ คือรัฐวิสาหกิจเองก็ไม่ถูกทำให้เข้มแข็งเป็นตัวเลือก ทำให้คนต้องไปพึ่งเอกชน พอตอนนี้เอกชนกำลังจะปลดแอกเป็นอิสระภายใต้ระบบใหม่กสทช แล้วถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่ปกป้องแคทกับ ที โอ ที เนี่ยไปเอื้อเอกชนด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้สองหน่วยนี้อ่อนแอ แล้วจะตายไปในที่สุด แล้วมันก็จะเงินทุกบาทก็จะเข้าเอกชนที่เป็นมือถือหมด ส่วนเรื่องเสาก็ยังเป็นข้อพิพาทกันอยู่ ว่าจะคืนหรือไม่คืนยังไงศาลก็ต้องตัดสิน เพราะว่า แต่งงานกันมา ยี่สิบ ปี ตอนนี้กำลังจะหย่ากันมีลูกนะคะ มันเป็นของใคร <laughs> นี่ก็เปรียบเทียบเป็นลูกให้เห็นภาพ คือ คือจะไปกับแม่หรือไปกับพ่อหรืออยู่กับแม่ <laughs> นี่ถ้าไปตายแล้วไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แค่เกิด ที โอ ที ต้องนับหนึ่งใหม่ ก็เจ๊งเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ชวนปวดหัวมาก เอิ่ม แต่ถ้าเราไปขวางเอกชนมาก เราก็จะถูกหาว่าเราเนี่ยขัดขวางการความเจริญ เพราะตอนนี้คนอยากใช้ สามจี แม้ว่าสูตรการประมูลอันนี้มันจะเอื้อเอกชนมาก แต่ว่าเขาค้านมากคนก็จะหาว่านะ เออเนี่ยลาวมี สามจี แล้วอะไรแล้ว ส่วนหนึ่งเราคงต้องปล่อยไป แต่ก็จะเห็นว่าถ้าหน่วยงานของรัฐไม่เข้มแข็งเนี่ย มันก็จะค่อนข้างจะเอื้อเอกชนรายใหญ่ อันนี้พูดตรงไปตรงมานะคะ แล้วถ้ารัฐบาลไม่ช่วยกู้ชะตาชีวิตรัฐวิสาหกิจเนี่ย เราก็จะแย่ แล้วเราก็จะสู้เอกชนไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายทรัพย์สินอะไรต่างๆ มันก็จะไปด้วยหรือเปล่า ทีวีวิทยุก็จะอาจจะแนวเดียวกัน เพราะเป็นสัญญาสัมปทานถูกไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่าเสาอะไรต่างๆ ในพวกนี้มันจะยังไงต่อ เราจะต้องสู้กัน เพราะมันเหมือนลูกที่เกิดมาจากการแต่งงานสมรสกัน <laughs> อ่า เป็นการร่วมการงานระหว่างรัฐกับเอกชนน่ะ มุมหนึ่งตีความว่าเป็นสมบัติรัฐ มุมหนึ่งเอกชนก็บอก อ่า ฉันก็ใช้ประโยชน์มาตั้งแต่แรก ก็ต้องให้ศาลท่านตัดสินนะคะ อันนี้ตอบยากมากใน อ่า ว่าสุดท้ายใครจะได้นะคะ
ครับ
อ่า ครบคำถามไหมคะ
ครับครบถ้วนครับ แล้วก็ให้รายละเอียดได้เยอะมาก แต่อย่าท้อใจนะครับ เพราะหลายๆประเด็นนะครับ เรา อย่าว่าเป็นทางตันนะครับว่าในเรื่องของการใช้การเติบโตกองทุนไม่ได้มันยังมีช่องทางอื่นๆเยอะนะครับแต่วันนี้เป็นการสัมมนาครั้งแรกในภูมิภาคนะครับที่เราตื่นตัวในเรื่องของทีวีดิจิทัลนะครับและเกิดที่ขึ้นที่พื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับสิ่งที่ได้รับนะครับทางกสทช.บอกว่าจะจัดเวทีแบบนี้เพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงจะจัดสัญจรในเรื่องของ ผู้บริโภคจะสร้างกระบวนการของสมัชชาผู้บริโภคซึ่งจะ ต่อยอดเป็นการตรวจสอบช่องทีวีที่จะเยอะมากขึ้นในอนาคตได้นะครับส่วนสุดท้ายที่เราได้รับก็คือกระบวนการของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ เราจะเข้าไปมีส่วนอย่างไรนะครับซึ่งในช่วงต่อจากนี้นะครับขออนุญาตเกินเวลามาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยาวมากหลังจากนี้นะครับก็คงจะ เป็นกระบวนการของการ ที่จะสร้างเครือข่ายกันนะครับ ท้ายนี้ผมขอ
นิดนึง
อันนิดนึงครับ
ได้ค่ะ ท่านถามเรื่องอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวเดี๋ยวขอตอบนิดนึงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะลืม
อีกนิดนึงครับผม
เอ่อ พอดีเรื่องอินเทอร์เน็ตก็ซับซ้อนนิดนึงนะคะ คือกส <laughs> คือตอนนี้สื่อมันจะหลอมรวมนะคะ แต่กฎหมายเนี่ย กสทช.เนี่ยกำกับดูแลวิทยุโทรทัศน์โทรคมนาคมนะคะ เอ่อ แล้วเราก็กำกับดูแลผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ไอ เอส พี เนี่ยต้องมาขอบริการกับเรานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อหาที่ขึ้นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่ในกฎหมายอีกฉบับหนึ่งคือพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งคนกำกับดูแลคือกระทรวง ไอ ซี ที เพราะฉะนั้นมันยังแยกกันอยู่จะงงสับสนในชีวิตมากนะคะ ก็คือกสทช.จะไม่ได้มีไม่มีอำนาจเข้าไปกำกับดูแลเนื้อหาทางอินเทอร์เน็ต เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในพรบเรา แต่เรามีอำนาจกำกับดูแล ไอ เอส พี ที่บอกว่าท่านจะได้ ห้า เมก แล้วท่านได้ สาม เมก อะไรพวกนี้ท่านร้องเรียนมาได้เป็นเรื่องคุณภาพของอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าเป็นเนื้อหาใน YouTube ใน Facebook Twitter อะไรที่มีเรื่องบล็อกอะไรกันเนี่ย ถ้ามีเรื่องร้องเรียนจะไปที่ ไอ ซี ที แต่ทีนี้ในอนาคตเนี่ยเราก็จะมี mobile ที วี เราจะมีทีวีอินเทอร์เน็ต มันจะวุ่นวายมาก เพราะว่ากฎหมายมันยังแยกนี่ประเทศไทยไม่อยากให้ท่านเครียด เพราะว่า <laughs> พอดีหลายท่านก็กำลัง <laughs> เข้าชื่อถอดถอนกสทช.พอดีนะคะ จริงๆในระยะยาวดิฉันคิดว่ากฎหมายนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับแก้ไม่มากก็น้อย พรบเนี้ยเพราะว่า มุมนึงเนี่ยมันมักจะล่าช้ากว่าเทคโนโลยีเสมอนะคะ ตอนนั้นเราก็ มัวแต่วุ่นวายกันเรื่องอื่น แล้วก็โอ๊ยมันก็สารพัน คือมันก็มีพรบหลายฉบับมันก็คิดกันไม่ทัน แต่ว่ายังคิดว่าไม่ช้าไม่นานผ่านไปสักพักหนึ่งหลังจากที่เรามี สามจี สี่จี เรามีดิจิตอลเนี่ยมันเริ่มหลอมรวมจริงๆเป็น convergence นะคะ กฎหมายนี้ก็จะตามไม่ทันอยู่ดี เมื่อถึงจุดหนึ่งก็คิดว่ามันคงต้องมีการทบทวนพรบกสทช.ซึ่งอาจจะทบทวนทั้งหมดหรือใหม่หรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อถึงจุดหนึ่งมันคงต้องมีอะค่ะ อาจจะต้องยุบรวมเป็น กฎหมายทุกฉบับที่เรื่อง ไอ ซี ที มารวมกันไปเลยหรือไม่ยังไงจะกลับไปเป็นอยู่แบบกระทรวงแบบเดิม หรือจะออกมาเป็นองค์กรอิสระแบบนี้ ถ้าเป็นองค์กรอิสระแบบนี้มันไม่ดีไม่ได้เรื่องก็ไปเป็นกระทรวงแบบเดิม <laughs> หรือมันไม่ต้องมีหรือยังไงเพราะว่าการที่เรามาออกแบบเป็นองค์กรอิสระแบบนี้เพราะเราจะหนีโครงสร้างเดิมที่อยู่ภายใต้กระทรวงของนักการเมืองแต่ถ้าออกมาแล้วมันไม่ดีมันกลับไปแบบเดิมตรวจสอบในสภาจะดีกว่าอันนี้ไม่อันนี้เปิดอันนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่เราเรียนรู้กันแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เห็นความความคือเราหวังว่าองค์กรอิสระมันก็น่าจะแตกต่างจากเรื่องการเป็นโครงสร้างนักการเมืองแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหลายเรื่องมันก็อาจจะยากแล้วถูกตรวจสอบน้อยกว่าด้วยเพราะว่าถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีท่านเป็นกระทรวงท่านก็ยังถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือว่าถูกถูกงบประมาณแต่กสทช.ไม่ต้องตรวจสอบอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะมันกลไกการตรวจสอบไม่เท่าไม่เท่ารัฐมนตรีทั้งที่เราอำนาจเราพอๆกัน แต่อันนี้ก็ยังคิดไม่ถูกนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีหน้าที่เราก็ทำงานไปก่อนแต่ว่าหมายถึงว่าในอนาคตเรียนก็เห็นแนวโน้มว่ากฎหมายมันอาจจะต้องมีการทบทวน จะทบทวนมากน้อยแค่ไหนให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีความเป็นไปแล้วก็ให้มีการตรวจสอบได้มากขึ้นอะไรมากขึ้นเนี่ยก็เห็นว่าเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับแก้กฎหมายของ ไอ ซี ที รวมกับกสทช.แต่ว่าไม่รู้ว่า อาจจะเร็วๆนี้หรือไม่นานกว่านี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านอาจจะต้องช่วยกันดูอะค่ะแล้วก็รวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นพรบประกอบกิจการก็ดีหรือว่าพรบอาหารและยาโฆษณาอะไรเนี่ยยังคิดว่าต้องแก้ยกแผงเลยเพราะว่ามันเอาไม่อยู่กับไอ้ไอ้เทคไอ้ธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็การปรับภาคเอกชนมันน้อยมากอะทุกคนก็ไม่เกรงกลัวหรอกค่ะเพราะโฆษณากันที่ท่านเห็นเขายอมเสียค่าปรับ ห้าพัน แล้วเขาโฆษณาได้มันคุ้มกว่ากันเยอะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องแก้กฎหมายให้เข้มขึ้นแต่บางคนก็บอกว่าต่อให้แก้กฎหมายเข้มขึ้น มันก็ถ้าสังคมไทยมันก็อยู่ดีก็เลยอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ก็คิดว่าก็ทำกันแต่ละจุดแต่ละจุด ระหว่างนี้มันยังมีตรงนี้อยู่ท่านก็ ช่วยดูกันไปก่อนนะคะเท่าที่ท่านอันไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปตามสภาพที่ท่านเห็นว่าจะต้องตรวจสอบอะค่ะส่วนอันไหนที่เห็นด้วยท่านคิดว่ามันน่าจะทำให้ดีได้ท่านก็อาจจะลองคิดดูว่าจะใช้โอกาสตรงนี้ ให้มันเป็นประโยชน์ได้ยังไงกับภาคประชาชนค่ะ
ครับคงเป็นช่วงท้ายนะครับ ขอเสียงปรบมือขอบคุณครับท่านกสทชนะครับหญิงหนึ่งเดียวในคณะกรรมการนะครับ และก็ขอโยนเวทีให้น้ำหวานนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณทั้งน้องเก๋สุภิญญาและก็คุณโจอาคมนะคะในคือในช่วงนี้กินเวลามาส่วนหนึ่งทีนี้จะเหลือเวลาอีกสั้นๆที่อยากจะให้พี่จุฑามาศนะคะมาพูดคุยในเรื่องของเราเรามีสองวัตถุประสงค์ในวันนี้คือเรื่องของ